ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นอตโตะและทีมงานและทุกคนก็มาร่วมกันทำของนะคะ เพื่อที่จะไปให้คุณหมอบุคบุคลากรทางการแพทย์อ๋อที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าแล้วเดี๋ยวโรงพยาบาลอื่นก็จะตามมาอีกอยู่กับทุกคน วันนี้เราจะทำเมนูข้าวคลุกกะปิค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่ อันนี้แม่ครัว แม่ครัวผัดหมูหวานนะคะ อันนี้เราก็หมูหวานผัดก่อนหมูสามชั้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่หมูบดลงไปด้วย ทำประมาณร้อยกล่อง น่าจะร้อยกล่องขึ้นเนาะวันนี้ นี่มีเจเพชร คุณแม่ คุณยาย อ่านัชชัยนะคะ โอ้ยย้อนแสง นี่อนันุชนะเอ แล้วก็ยายทมยายตุ่มอยู่นู่น
อย่านะ
อาจจะมืดหน่อยย้อนแสงนะคะ แล้วก็คุณยายเปรมกำลังทอดอยู่ในครัว วู้ วู้ นี่ สวัสดีค่ะ ทอดไข่ ทำของเดี๋ยวเอ็ดก็มานะคะวันนี้
ที่ครัว
มีเครื่องนะคะ ไข่เจียว อุ้ยไข่น้อยเปล่าวะเหมือนน้อยเลย
ยังไม่เสร็จยังทอดไม่เสร็จ
หอมหอม
ด้วยไข่ไม่ได้จริงเลยห้าแผงอ่ะ
อ๋อ อ๋อนายเอดูหน่อย
เอามากี่แผงนะห้าหรือสาม
อ๋อนี่เราแพ็คแยกไปให้อย่างดีเลยเนาะ
ค่ะแพ็คแยก
มะม่วงจะได้ไม่ไตนึ่ง บ้านเราเรียกไตนึ่งเนาะ
ใช่
นี่
หนู ไข่อะซื้อมากี่สามง่าย
นอน
อ้าวมึงห่วงหลงอีลุงเหรอ ใช่กำลังจะบอกเนี่ย
ทุกอย่างคือพิถีพิถันหมดนะคะ ไข่ก็ต้องทำแบบบางที่สุด แบบไม่มีน้ำมันนะคะ ข้าวเราจะได้ไม่เอือม นี่ อาจจะได้ยินเสียงบทสวดนะวันนี้วันพระ เปิดบทสวด หมูหวานจ้า กุ้งแห้งตัวใหญ่มาก ตักข้าวหน้าสั่นเลยค่ะ ไปดูกันดีกว่าเขาเริ่มตักกันแล้ว นี่เริ่มตักกันแล้ว
เอาแล้วไล่เนี่ยกองกอง กองกระดาษนะหนูเอ๊ะออกมายัง
ข้าวที่ผัดมานะคะ เราจะตักใส่กล่อง
เอ๊ะเอากองกระดาษมายัง
แบบนี้ เห็นไหม อิ่มแน่นอน
เอามาตรงนี้เอาตัวแจ็คเลย
ตัก ข้าวเสร็จนะคะ
อาจจะแจ็คเอากองของกระดาษแล้วเที่ย
ตักข้าวเสร็จแล้วทำอะไรนะ
ใส่กุ้งแห้ง
ไอ้สัน
ใส่กุ้งแห้งโอ้โหดูตัวกุ้งแห้งหน่อยดู กุ้งแห้งตัวใหญ่มากนี่ นี่ กุ้งแห้งใหญ่มากอ้าวแล้วอุ้ยเดี๋ยวดูก่อนด่วนกันนะ อ๋อนี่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  ใส่ไข่ใส่กุ้งแห้งใส่พริกแล้วแล้วก็
ลองหยิบทิ้งกระถางไม่ใช่ไปใส่ถุงมือก็ไม่ได้หยิบไปเลย
นี่ยายก็จะใส่ผักชี ใส่ผักชีเสร็จแล้วก็ใส่หมูหวานเดี๋ยวเราต้องแพ็คหมูหวานกันเนาะเอาไหนไม่เห็น นี่แล้วก็จะแพ็คแบบที่คุณยายแจ็คนะคะมีมะม่วงหัวหอม หมูหวานเดี๋ยวคุณมนจันทร์เขาก็จะตักใส่อันนี้แยกถ้วยไปให้นะคะ นี่เดี๋ยวรอหมูหวานเย็นก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวแพ็คแบบสำเร็จรูปแล้วจะให้ดูหนึ่งกล่อง
กะละมังใส่น้ำแข็งอ่ะ
เออ
ยายขอดูกล่องนู้นหน่อย นี่ น่ากินมาก เสร็จแล้วก็แพ็คนะคะ
นี่อันนี้ไม่เห็นมีพริกอ่ะ พริกไม่มี
นั่น
ไหน
แพ็คลงกล่อง
ไม่มีพริก
เตรียมกล่องไว้
อ่ะ
<coughs>
น่ากินอ่ะ
ขนาดไม่มีพริกยังน่ากินอ่ะ
อืม
มันน่ากินตรงผักชีอ่ะ
ถ้า หวาน หนึ่งแล้วก็นับเถอะ พอไปนู่นนี่มันเหลือละมา ใส่จานมาแล้วมากินน้ำหมูอย่างเดียว
อืม ทำงานเสร็จก็ปอกทุเรียนกินกันนะคะ
ขายยังไง
เซียนนะคะคนนี้
ไข่คือแม่เนี่ยเพชร
อืม
ถูกตัดออกจากกองมรดกแล้วนะเนาะ
อื
เลยไม่ค่อยกิน
ม ผู้ใหญ่ไหม
เนี่ยเลย บอกบิวเนื้อสวยมาก
อืม อืมอันนี้ทุเรียนอะไรอ่ะ
ชะนีสุกในปิง
ชะนีสุกในปิง
สองสวนสวนไม่บิว
อืม สวนของแม่บิว ชื่อลงอะไรไม่รู้ เป็นเจ้าของสวนเองเจ้าของลงเองส่งออกเอง
ยังเด็กอยู่เลยอืม เก่งทุกอย่างของมันอะ
เออ
สวยมาก
รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยไปอีกเนาะ
นิสัยดีรวย
เดี๋ยวจะไปเอานู่นนะหมด นะว่าแก้หมดแล้ววะ
อือหือ
กำลังเคี่ยว
เยอะเอ๋ไปเอาชามมาลงปะไม่มีที่ใส่
ใส่กล่อง เออของงานเตา
เนี่ยแกะแล้วก็ไม่มีคนกินแมงวันหยอดไข่อะ
ต้องกลัวเดี๋ยวฉันกิน
เพชรช้อนมาซ้อมมาเพชร กี่แพ็คละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ็ดสิบสองถัง ก็ยังยังอยู่อยู่อีกเท่าไหร่อ่ะ
สอง
ยังอยู่
สอง
น้าขิงไว้นี่ทำไมนี่ คืนกันนี่
เอาข้าวมาให้อะค่ะ สวัสดีค่ะเอาข้าวมาฝากคนเลยค่ะ ปิดปิดอีกแล้วเปิดได้ห้าวันแล้วก็ปิดอีกแล้วสิบสี่วันกลัว ปิดก่อน
เลยค่ะข้าวมาให้
ข้าววันนี้ทำข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะถ่ายแล้ว
ได้
ถ่ายรูปแต่
ค่ะ ค่ะ ก็ไอซ์บอกว่ามีแนวหน้าเวนเปแล้วก็ เออ
พยาบาล เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
<laughs> ไอ้มายังอ่ะ
มาแล้วครับอยู่ข้างในพี่เดี๋ยวผมไปเรียกให้
อ๋อ
ไปไปไปตามพี่ไอ้ไหมหน่อยบอกเขาเอาข้าวมาให้ หายตัวพี่ไอ้พี่ไอ้พี่ไอ้อยู่ในห้อง บอกตัว
แม่
ว่าไงคุณแม่
เกมมันเอามาแล้วด้วย
ใช่
เพื่อน
เอาเกมเอาอะไรมา
เกมเป็นเกม
อ๋อเกมเออเออเออ
เอามากล่อง เอาก็บอกแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนฉันเอาอันนี้มาอีก
แม่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ต้องเอาอันเนี้ย แม่แม่ต้องเอาอันเนี้ยให้คลินิก เอ ไอ
ที่ตรงไหน
แม่จะไปกับฉัน เข้าตู เราไปด้วยกันหรือยังไงแม่จะไปเลย น่ะ
อ๋อตรงนั้นใช่ป่ะ
เออ ฮะ เออ
เปิดก่อน
แม่สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราต้องที่เราก่อนให้น้องมิวเฟย์ออกมารับ ด้วย